สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ครึ่งเดือนหลังของคุณแล้วนะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ กันยายนค่ะ ใครนะคะที่มีลัคนาดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์จากสถิตในราศีดังกล่าวดูควบคู่ได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมีนที่ดูในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เทพีที่อยากจะออกมาเจอชาวราศีมีนของเรานะคะ เอ่อ อิสนัท อิสนัท เลวี <laughs> ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ เป็นเทพีตามความเชื่อของชนเผ่าชาวอเมริกันนะคะ เป็นเทพีแห่งการเปลี่ยนแปลงนะ เป็นเทพีแห่งการเปลี่ยนแปลง ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าณปัจจุบันเนี่ย คุณกำลังเจออะไรที่หนักๆในชีวิตอยู่ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้เมื่อไพ่เทพีนี้ออกมานั่นคือ ต้องเข้าใจว่า ความเหน็ดเหนื่อย ความหนักหนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เมื่อถึงวันหนึ่งมันต้องมีการจบลง ซึ่งเทพีองค์นี้ออกมาบอกละ เพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีมีนท่านใดที่อยู่ในความสัมพันธ์หรือกำลังเจอเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ค่ะ แย่ๆอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัว วันหนึ่งมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นเทพีแห่งท้องฟ้าแล้วก็พื้นดิน นะ เทพีองค์นี้เนี่ย แล้วก็ แค่เหมือน อยากจะบอกว่าให้ตัวคุณเองมีความมั่นใจในตัวเอง ว่าคือท้องฟ้ามันก็จะไม่มืดไปตลอด อะไร ยิ่งมืดก็เหมือนยิ่งใกล้สว่างประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่ เทพีองค์นี้อยากจะออกมาบอกชาวราศีมีนนั่นเอง นะคะอ่ะมาดูกัน ดูสิครึ่งแรกค่ะจะเป็นการอ่านดวงความรักแล้วก็ครึ่งหลังนะคะ จะเป็นดวงการงานการเงินให้ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ อ่ะมาดูกัน ขอไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะสำหรับครึ่งเดือนแรกจ้ะอ๋อครึ่งเดือนหลังของ ชาวราศีมีนลัคนามีนเนาะ สิบหกถึงสามสิบ Wheel of Fortune เห็นปะ Transformation Wheel of Fortune แปลว่าความสัมพันธ์ของคุณกำลังอยู่ในจุดที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอะนะคะ แต่ว่า มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้ว ส่วนมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางอย่างไร เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สถานการณ์ในอดีตคุณและเขาเป็นยังไงบอกหน่อยจ้ะ ควีนถือถ้วย Judgment สิบถ้วย แล้วก็ไพ่สิบไม้เท้า สถานการณ์ความสัมพันธ์ในอดีตถ้าใครเป็นคู่เนี่ย มันยังคง continue กันอยู่บนความเป็นคู่นะคะ แต่ความเป็นคู่เนี้ย มองว่ามัน มันเป็นความเป็นคู่ที่ถึงแม้คุณจะรู้ว่ามันหนัก คุณจะรู้ว่ามันเหนื่อย แต่คุณสามารถยังแบกมันต่อไปได้นะ คุณยังทนกับมันต่อไปได้ ยังคงอยู่ในสถานการณ์นี้ได้ บางคนตั้งใจสร้างครอบครัวด้วยความรักเลยนะ ไหนดูซิ หรือสูญเสียสละความเป็นตัวเองเพื่อที่จะธำรงสถาบันครอบครัวหรือเพื่อที่จะมีคนคนนี้ไว้ในชีวิตอะ อ่า แล้วสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไรชาวราศีมีน มีไพ่เจ็ดดาบ เด็กถือไม้เท้า มีไพ่คิงถือไม้เท้า มีไพ่เทมเพลน สถานการณ์บางท่านเจอกับความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไปนะคะ เจอความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนไป เริ่มมีเรื่องที่ไม่ได้เล่าให้กันฟังทุก ทุกวัน เริ่มมีเรื่องเล่ามั่งไม่เล่ามั่งนะคะ เริ่มมีเรื่องปิดบัง เริ่ม เริ่มมีความสัมพันธ์ที่มันสั่นคลอน คู่กรณีเป็นชาวราศีธนูก็ได้ด้วยนะคะ อ่ะ มาดูกันความรู้สึกของคุณกับความรู้สึกของเขาเป็นไง ดูสิ ขอไพ่ให้ความรู้สึกของชาวราศีมีนลัคนามีนหน่อยค่ะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาอ่ะ คู่กรณีเป็นมีนเหมือนกันก็ได้ <laughs> นะ หน้าไพ่ตามนี้ อ่า เป็นราศีเมษได้ด้วยนะคะ เอ่อ ไหนดูสิ อืม ขอไพ่เขาหน่อยแล้วเขาเป็นยังไง เขารู้สึกยังไงกับคุณชาวราศีมีนลัคนามีน อืมคู่กรณีเป็นพฤษภก็ได้นะจ๊ะ อืม อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน ดูซิในรูปแบบที่ถ้าชาวราศีมีนเป็นฝ่ายถูกกระทำก่อนละกัน ถ้าชาวราศีมีนเป็นฝ่ายถูกกระทำคุณพยายามประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะ บางท่านเนี่ยอยู่ในโหมดความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้มีเราเพียงคนเดียวนะคะ แล้วยังเป็นลักษณะ ถ้าไม่ ถ้ามันไม่ใช่ในเรื่องของการที่โสดไม่โสดอ่ะ มันคือการที่เป็นความสัมพันธ์ที่บางท่านทำงานอยู่ด้วยกัน ยังต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แต่สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้มันยังมันยังมันยังไม่ได้มีสถานะ มันยังทำอะไรไม่ได้ หรือบางท่านทำได้แค่ดิวเฉพาะหน้าที่ที่เป็น คือข้องเกี่ยวกันในส่วนไหนก็ทำในส่วนนั้น อืม เหมือนคนที่ยังต้องคุยกัน เหมือนคนที่ยังต้อง จำเป็นต้องคุยทั้งๆที่ไม่อยากคุยอ่ะ เออ มีเรื่องราว ค้างคาที่ยังไม่ได้เคลียร์ แต่คุณพยายามที่จะปล่อยไป เพราะว่ามันต้องโฟกัสกับเกี่ยวกับอะไรที่มันจำเป็นที่ต้องที่ต้อง handle ไว้ในเวลานี้นะคะ ถ้าในลักษณะที่ คุณเป็นผู้กระทำเขา คุณไม่คิดที่จะให้สถานะและความสัมพันธ์อยู่แล้ว เพราะคุณมีคนคนหนึ่งที่อาจจะเลือกไว้ในใจแล้ว หรือตัวคุณเองมองเขาไว้แค่เป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นเรื่องของ third party ที่ดีที่สุดคือแค่คนที่เป็นเพื่อน อืม เพราะคุณ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าต่อให้อยู่ตรงนั้นเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่สุดท้ายแล้ว มันจะมีคนหนึ่งที่ ที่ต้องดราม่ามากๆ และอีกคนหนึ่งก็ต้องเสียน้ำตา มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนคุณรู้ล่วงหน้าว่ามันจะต้องอยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้ ถ้าคบกับคนนี้ต่อไปคุณมองการไกลคุณมองไว้ข้างหน้าแล้วมันจะต้องเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งความเจ็บมันจะต้องอยู่ที่ฉัน สถานะไม่ชัดเจนมันต้องอยู่ที่ฉัน เพราะฉะนั้นฉัน เลือกเทคสถานะไม่ชัดเจนแล้วให้เขาไปก่อนเลย อืม ในหน้าไพ่เขาหน่อยนะคะ ในหน้าไพ่เขาเนี่ย ในลักษณะที่ถ้าเขา ถูกกระทำ เขาคือผู้ที่ถูกกระทำนะชาวราศีมีน เขารู้สึกว่าคุณ คุณไม่ให้ทางเดินอะไรกับเขาเลย เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถไปต่อได้ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่พยายามช่วยเหลือคุณมาโดยตลอด บางท่านช่วยเหลือในเรื่องการ support ทางด้านความรู้สึก เป็นที่ปรึกษาในยามที่คุณหาทางออกไม่ได้ หรือแม้แต่บางท่านให้ความช่วยเหลือในเรื่องเงินด้วย แต่มีความรู้สึกว่าสุดท้ายช่วยเหลือไปก็คงไม่ได้อะไร เพราะคุณก็คงไม่ได้คิดที่จะลงเอยกับเขาหรือทำอะไรกับเขาทั้งนั้น มันเป็นแบบนั้น นะคะ เขาค่อนข้างรู้ เขาค่อนข้างรู้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่วันนี้ดีพรุ่งนี้แย่ อะไรแบบนี้ได้ตลอด และในความรู้สึกที่ถ้าเขาคือผู้ที่กระทำ ถ้าเขาคือผู้ที่กระทำ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่สามารถหาทางออกให้คุณได้ เพราะจริงๆมันเป็นความผูกพันน่ะ มันเป็นความผูกพัน แต่ว่ามันเหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่หนึ่ง มีปัญหาข้องเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว ถ้าเขาไม่ได้มีครอบครัวแล้ว คุณไม่ได้มีครอบครัวแล้ว นั่นแปลว่าที่บ้านเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างควบคุมในเรื่องของการคัดคนเข้ามาเป็นคนในครอบครัว อาจจะเลือกที่ฐานะ อาจจะเลือกที่อะไรที่ที่มันเข้ากันได้ แต่มันเป็นอะไรที่จับต้องได้ แต่มันไม่ใช่ในเรื่องของความรักและความรู้สึกหรือความโอบอ้อมอารีอะไรทั้งนั้น มันเป็นแบบนั้นในการที่จะเลือกคัดคนเข้ามาในบ้าน เหมือนเจอรักแท้แม่ไม่ปลื้มอ่ะ อืม ฟีลแบบนั้นน่ะนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูแนวโน้มกัน ขอไพ่ให้แนวโน้มนะคะ ขอไพ่ให้แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ควีนถือไม้เท้า ไพ่หกไม้เท้า ไพ่สี่เหรียญ ไพ่เดอะสตาร์ อืม หน้าไพ่เนี่ยมันจะมีคนที่ยังพยายามประคับประคองรักษาความสัมพันธ์ต่อหน้าไว้อยู่นะ แต่จริงๆแล้วภายในใจเนี่ยมันคือมีเรื่องปิดกั้น คือเหมือนดึงกันไว้ กักกันไว้ เหนี่ยวกันไว้ คือประคองสถานการณ์กันไว้นะคะ แต่ว่ามันไปไม่ถึงอะ มัน เขาเรียกว่าไง มันดีไม่สุด มันเป็นแบบนั้นอะ มันดีไม่สุด นะ แต่ว่ายังคงประคองกันได้ ไม่ได้เลิก ไม่ได้อะไรกัน แต่มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณอึดอัดกับสถานการณ์ตรงนี้ไหม หรือคุณมีความรู้สึกว่า ก็แฮปปี้ ก็ยังกอดเก็บไว้ได้ นะคะ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน The Chariot ไพ่ Justice ไพ่สี่ไม้เท้า และไพ่ Queen ถือดาบ หน้าไพ่นะ ลักษณะความสัมพันธ์นี้ตีต่าง ถ้า ถ้าดีลกับคนที่มีเจ้าของแล้ว อันนี้ต้องเข้าใจว่าต้อง ควีนถือดาบมาเป็นเบอร์หนึ่ง ครอบครัวมาเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย ถ้าเป็นในเรื่องของการโสด ถ้าคุณอยากชนะ คุณต้อง คุณต้องเข้าหาคนในครอบครัวให้ได้ จะต้องฝ่าด่าน จะต้องเอาชนะใจคนในครอบครัวเขาให้ได้ แล้วคุณจะสามารถเป็นหนึ่งในนั้นได้นะคะ เป็นหนึ่งในนั้นได้ คุณต้องพลิกเกมให้เป็น ใช้ให้เป็น บ้านนี้แม่ใหญ่นะคะ อ่ะ ไหนดูซิ เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหม The Empress Knight เหรียญ ไพ่เจ็ด ไพ่ Hermit เอ่อ หน้าไพ่เนี่ยมันเป็นลักษณะของหนึ่ง ถ้าคนนี้ไม่ได้โสด คนที่เขาคุยคือคู่ชีวิตเขาแหละ คือคนที่เขาเลือกไว้แล้ว The Empress แต่พี่มองว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย เป็นความสัมพันธ์ที่คุณไปดีลกับคนที่เขารักคนยากๆอ่ะ กว่าเขาจะเลือกใครมาได้สักคนบางความสัมพันธ์มันช้า มันเงียบจนมันจบไปแล้ว คนที่คุณดีลด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนคนอื่น เป็นคนที่ค่อนข้างมีความลับ มีโลกเป็นของตัวเอง โลกนั้นน่ะ มันขึ้นอยู่กับตัวเขาว่าถ้าใครพยายามที่จะเข้าไปในช่วงที่เขายังไม่ได้อนุญาตอะ โดนเด้งไปหมดอะ เป็นแบบนั้นนะคะ เออ มีเกณฑ์จะได้ ปรับความเข้าใจหรือมี คอมมิตเมนต์ ไหมคะ สำหรับ ราศีมีน เจ็ดถ้วย เด็ดดาบ หน้าไพ่เนี่ยจริงๆมันเป็นการเหมือนมี condition ที่รู้กันอยู่แล้วว่ามันอยู่ภายใต้ความสัมพันธ์แบบนี้ มันรู้อยู่แล้วอะค่ะมีการส่องแล้วรู้กันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้จะให้ปรับความเข้าใจหรือได้ commitment อะไรมากกว่านี้ ในขั้นที่มัน level up ขึ้นไปนะเวลานี้มันยังไม่มีเวลานี้มันยังถือกันไว้ในฐานะคนคุยคนที่เป็นเพื่อนหรืออะไรแบบนี้นะคะ มากกว่าแต่ถามว่าเขาประคับประคองคุณไหมเขาก็ประคับประคองคุณอยู่นะคะแต่เพียงแค่ว่า ไม่พร้อมที่จะให้มากกว่านี้ เขาอยากบอกอะไรคุณไหมจ๊ะ มีน ห้าไม้เท้า ไพ่ห้าเหรียญอืม สิบถ้วยแปดเหรียญ การทะเลาะกันการไม่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันความน้อยอกน้อยใจมันเป็นจุดบั่นทอนที่ทำให้ ความสัมพันธ์ในการที่จะพัฒนาเป็นครอบครัวที่ดีในอนาคตอะ มันน้อยลง นึกออกไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปรับทัศนคติเรื่องราวที่ผ่านๆมาเนี่ยค่ะถ้ารู้ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ที่มันมีปัญหาปัญหาเรื่องของคุณเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่สะสมไว้แล้วเลือกที่จะไม่พูดพอมันไม่พูดแล้วมันก็ มันก็ขัดแย้งกันขึ้นมาเรื่อยๆแต่เป็นการขัดแย้งที่อยู่ดีๆเอ๊ะทำไมต้องเป็นเรื่องนี้คือสืบสาวราวเรื่องแล้วไม่รู้มันมาจากอะไรซึ่งบางครั้งมันอาจจะเหมือนแบบคนนึง มีปัญหาแล้วทดเรื่องไว้ในใจทดไว้เรื่อยๆทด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 ไว้เมื่อถึงจุดๆนึงแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่า มันเกินไปแล้วแล้วอีกฝ่ายหนึ่งคือไม่รู้เรื่องเพราะเพราะว่าไม่ได้มีการแจ้งให้รู้ล่วงหน้าว่าไอ้ที่พฤติกรรมที่เขาทำมันไม่โอเคนะแต่มันไม่โอเคยังไงอะไรเงี้ยไม่ได้มีการบอกถึงเวลาระเบิดลงเงี้ย ให้ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้นะคะ ถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อกับคนนี้จะเป็นยังไง หนึ่งถ้วยอืม ไนท์ดาบนะ แปดถ้วยไพ่เก้าถ้วยหน้าไพ่เนี่ยให้ระมัดระวังในเรื่องของ ความอยากได้สถานะในเมื่อมันไม่ได้ในจุดที่ตัวเองอยากจะได้สุดท้ายมันจะต้องเดินเดินหันหลัง มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเดินหันหลังเพราะว่าไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้อะ แต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า ถามว่ามันมีโอกาสได้ไหมโอกาสได้พี่ว่ามันมีแหละแต่คุณอาจจะต้องอดทนมากพอเพราะหนึ่งถ้วยกับไพ่เก้าถ้วยมันมาเจอกันแล้วมันได้สิบถ้วยนั่นแปลว่า คุณต้องรอคุณต้องรอจนกว่ามันจะมาบรรจบกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเทอย่าเพิ่งทิ้งไปก่อนเพราะว่าไพ่แปดถ้วยแปลว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งละคุณสร้างมันมาพอสมควรละ นะคะถ้าคุณรู้สึกเสียดายแล้วคุณมีความรู้สึกว่าแบบไม่เป็นไรยังทนได้ยังไหวอะไรเงี้ยก็อยู่ที่คุณแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า เปรี้ยมากไม่ไหวมากจะเดินออกมาก็ก็ได้เพราะ Wheel of Fortune กับ ไพ่เทพีออกมาบอกนั่นแปลว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงนะ ถ้าคุณเลือกที่จะไปเริ่มต้นใหม่จะเป็นยังไง ได้ไพ่สองดาบ สามไม้เท้า หกถ้วย แปดไม้เท้า หน้าไพ่เป็นลักษณะถึงคุณจะไปเริ่มต้นใหม่ คุณก็ยังพยายามสื่อสารกับคนเก่า เพราะคุณยังตัดใจจากเขาไม่ได้ หน้าไพ่ใครไม่รู้ แต่ว่าคุณก็จะยังคิดถึงคนเก่าอยู่ดี โอเค กองนี้อาจจะไม่พร้อมไป กองนี้อาจจะไม่พร้อมไป เพราะว่ายังไงก็ยังรักคนเก่า ยังรู้สึกถึงคนเก่า ถึงไปมีคนใหม่ก็ยังเหมือนคีบคนเก่าไว้อะ ประมาณนั้น คีบคนเก่า <chuckles> เออ ไพ่อยากแนะนำอะไรคะ อืม อืม คู่กรณีเป็นชาวราศีมิถุนก็ได้ ไพ่บอกว่าถ้าเขารักเราพออ่ะ ก็จะมีเราเพียงคนเดียวนะ เขาจะเห็นคุณค่าของเรา เขาจะไปปฏิบัติกับเราอย่างดีเลย ถึงแม้เขาจะมีคนเข้ามามากมายในชีวิต แต่เขาจะให้ค่าคุณมากที่สุด เขาจะเลือกคุณมากที่สุด เขาจะดีกับคุณมากที่สุด ถ้าคุณอยู่บนความรักความสัมพันธ์แบบนั้นได้เมื่อไหร่ คนนั้นนะใช่คู่ แต่ถ้าไอ้นอกเหนือหลังจากนั้นที่ว่าไป เจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่เห็นคุณค่า เจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ปรับตัวเข้าหากัน ไม่เอื้อเฟื้อสิ่งดีๆ ให้ซึ่งกันและกัน ไม่เมตตา ไม่กรุณา หรือไม่อะไรก็แล้วแต่ เราต้องถามตัวเองให้ได้นะ เราอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นไปทำไม นะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีมีนลัคนามีน เดี๋ยวเราไปต่อกันกับ การงานการเงินนะจ๊ะ โอเค การงานการเงินมาดูกัน หน้าไพ่บอกว่าคุณจะเจ็บหนักจากการเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่น กับคนที่คุณไว้ใจ กับคนที่คุณคิดว่าคุณหวังดีกับเขาอะ แต่สิ่งที่เขาทำกับคุณน่ะ มันคือการไปพูดถึงคุณในอีกแบบนึง หรือไป เขาเรียกว่าไง เหมือนการรับความรู้จากคุณไป เสร็จแล้วเขาก็ไปทำใช่ป่ะ แต่เหมือนเขา เขาฟังไปไม่ครบอะ คุณนึกออกไหม หน้าไพ่เหมือนแบบจับไปเฉพาะแบบจับไปได้บางส่วน เสร็จแล้วก็ไปทำ ไปทำเสร็จก็ผิด ผิดเสร็จก็มาโทษคุณว่าก็สอนแบบนี้ ก็พี่เขาบอกแบบนี้ ก็เขาบอกแบบนี้อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีการแก้ไขคือหนึ่งเนี่ยทำตามหน้าที่ของคุณก่อน สองคือถ้าคุณจะต้องให้คำปรึกษาอะไรกับใครเนี่ย พยายามที่จะเหมือนให้เขาจดอะ นึกออกปะ ให้เขาจด เพราะบาง เพราะบางคนพอมันฟังแล้วบางคนเขาไม่ได้เก็ตนะคะ ไม่ได้เก็ตทั้งหมด คุณลองให้เขาจด แล้วคุณก็ดูด้วยว่าเขาจดว่ายังไง ว่าเขาทำว่ายังไง อะไรประมาณนี้ ส่วนที่เหลือคือคุณอาจจะแบบเหมือนแบบก็ให้คำแนะนำในเท่าที่คุณรู้อะไรเงี้ย เท่าที่คุณรู้ ที่เหลือก็อาจจะต้องในส่วนของวิธีการหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ให้เขาไปคิดหาวิธีทำเอาด้วยตัวเขาเอง เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ คุณจะเดือดร้อนจากความปรารถนาดี ใช้คำนี้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยในเรื่องของการงานการเงินให้ เขาเรียกว่าไง ยังคงมีรายจ่าย ยังคงมีรายจ่าย แต่คุณก็ยังคงมีรายรับเข้ามานะ แต่ว่ารายจ่ายมันก็เยอะภาระคุณเยอะนี่ ชาวราศีมีน คุณต้องรู้จักปฏิเสธให้เป็นบ้าง คือช่วยเท่าที่ช่วยได้ ให้เท่าที่ให้ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ manage ให้เป็น บริหารให้เป็น หรือรู้จักปฏิเสธให้เป็น เรียกว่ายังไง การปฏิเสธเนี่ยมันคือไม่ใช่การไม่ซื้อเลยนะ แต่มันต้องชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เราต้องมีในเวลานี้มัน มันแค่อยากมีหรือมันจำเป็น อะไรก็ว่าไป เพื่อที่จะช่วยเซฟอะไรต่างๆนานาของคุณไว้ได้ แต่มีเกณฑ์ที่จะมีการโต้แย้ง มีการพูดคุยนะคะ แต่ว่าพี่มองคุณจะสามารถเอาตัวรอดมาได้ ด้วย ด้วยการที่ หนึ่ง หลักฐานที่คุณมี พยายามทำให้รัดกุมนะ สอง ประสบการณ์ที่คุณมีนะคะ ประสบการณ์ที่คุณมี สาม คือความนิ่งของคุณ อืม ความนิ่งของคุณ ลองไปดูว่าคุณจะสามารถทำอย่างนี้ได้ไหม เพราะว่าหน้าไพ่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะจากการที่คุณเจ็บจากการใจดีเกินไป เพราะฉะนั้นอย่าใจดีกับใครเกินไป อยู่แต่ในพื้นที่ของคุณ ทำตามหน้าที่ของคุณ คุณหนักมาเยอะแล้วนะคะ สิบดาบ สิบไม้เท้า นึกออกไหม มันจะกลายเป็นเหมือนแบบ จริงๆงานมันก็หนักมากอยู่แล้ว แต่คุณก็จะมาโทษว่าแบบ ฉันทำดีขนาดนี้ยังมีคนแทงข้างหลังฉันได้ขนาดนี้อีกเหรอ อะไรแบบเนี้ย อย่าให้มันเป็นดราม่าขนาดนั้น เราต้องรู้จัก protect ตัวเอง ป้องกันตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณมีคุณก็แบกเยอะ คุณก็แบกไว้เยอะอยู่แล้วนะคะ อยากให้จริงใจ แต่จริงใจกับคนที่คุณต้องดูคนให้ออกอะ เพราะมันขึ้นไพ่แมจิเชียน คุณต้องดูคนให้ออกว่าคนไหนเข้ามา เพราะว่าเขาเรียกว่าไงอะ เข้ามาเพราะผลประโยชน์หรือเข้ามาเพราะจริงใจจริงๆ อืม มิตรภาพมัน เขาเรียกว่าไงอะ มิตรภาพมันบางครั้งมันอย่าไปหาในที่ ในที่ทำงาน ที่ทำงานคือที่ที่เราไปใช้ประสบการณ์ ที่ที่เราไปสร้างรายได้ แล้วก็เป็นที่ที่เรานำสิ่งเหล่านั้นอะกลับมาเพื่อครอบครัว เข้าใจใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นเอาแต่พอดี เอาแต่พอดีนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปความรักการงานการเงินของชาวราศีมีนลัคนามีน ครึ่งเดือนหลังนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ การรับชมด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะจ๊ะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือ แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวดูให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ